โอเค เนี่ยผมก็ขึ้นไปบนเรือครับนะ นี่แล้วก็ได้ของพวกนี้มาครับ พวกรองเท้าพวกนี้แล้วก็ได้ปีกมาด้วยครับนะ นี่ นี่นี่ใช้ใช้ปีกอยู่นี่ครับเลย ก็ได้ก็ ลูกคนดูผมเหลือแค่นี้เองอะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับนะ แล้วก็ได้หัวมังกรด้วยนะ น่าเสียดายที่ผมไม่ได้อัดไว้ครับ ผมก็นึกว่าอัดอัดไว้เต็มที่นะ ไม่ลืมอัด ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็ได้ปีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะลุยนะครับ เพื่อหาซัก shulker ใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างนะครับ มาทำทำมาทำกล้องนะครับนะ จะได้แบบ ของเต็มของไม่เต็มตัวครับนะ ใช่ เพราะปกติผมไปพวกของเต็มตัวของหมดเลยครับนะ จะได้แบบเก็บของได้อย่างสบายใจนะ แต่พวกบล็อกพวกอะไรพวกนี้คือผมไม่มีครับนะ เพราะฉะนั้นเราขึ้นแบบไหนดี แล้วทางนี้ก็แบบ กะไม่ให้กะกะขึ้นยากครับนะ สงสัยต้องขุดขึ้นไปเลยครับนะ อืม โอ้โหผมได้ยินเสียง นี่ไงผมเจอตัวแล้วครับนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนั้นคือผมเดี๋ยวคงจะไปหาพวกปราสาทพิลินนะครับนะ เพราะว่าที่ผมมามาหาปีกก่อนนี่คือผมอยากจะหา หาปราสาทครับนะ โอ้ยิงไม่หยุดเลย ถ้าเกิดถ้าเกิดผมไม่ใช้ขวาน โอเค โดดโดดมาโดดมา โอเค เข้าตัวครับ โอ้โห โอ้โห ยิงไม่หยุดเลย ขวาน จริงๆ ขวานนี่สามารถกันได้นะครับ โอ้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจัดการข้างล่างครับโอ้ขอจัดการผมขอ เปิดหีบแล้วกันนะ อุ้ยลายชุดก็ดีดีดีครับ แล้วก็ทองทองนี่ก็เก็บไว้ครับดีดีดี protect protect สามมา โอเค ไม่จำเป็นครับ เอ้ย เดี๋ยวนะมี unbreak น่าสนใจนะ เออ Feather Falling ไม่จำเป็นครับ เพราะผมมีแล้วนะ เอ้ย Fortune สามเหรอ ไม่จำเป็นมั้ง โอเค โอ้ถ้าผมถ้าเอ้ยถ้าผมถ้าผมต่อตรงนี้มันจะไปที่เรือมันคงจะง่ายกว่านี้ดิ ใช่ ถ้าเกิดผมต่อต่อจากตรงนี้ไปที่เรือมันคงจะง่ายกว่านี้ครับ แต่ผมเลือกมาทางนี้นะ แต่ใดก็ตามไม่โอเค ลอยไปแล้ว แต่น้อยผมก็ได้ลายชุดเกราะมาแล้วครับนะ ใช่ เออ พวกอะไรพวกพวกโล่สามารถกันได้ครับนะแต่ว่าต้องหึโหโดนรอบโจมตี เมื่อไหร่ผมจะได้ลงไปครับนะ สงสัยผมต้องเอาลูกธนูมานะครับแต่ลูกธนูผมไม่ได้เอาลูกธนูธรรมดามา ถึงจะเป็นธนูอันนี้ก็จริงมันไม่ถึงเป็น infinity แต่ว่าเป็นลูกธนูยาครับเพราะฉะนั้นใช้ใช้แล้วหมดไปนะ อีกเจ็ดนัดเอ้ยอีกห้านัดมั้งครับนะ เอ้ย โอ้โห อ่ะโอเค เจ็บหนักเลยครับตกลงมาทีเดียว เดี๋ยวผมจะจัดการตัวนี้ครับนะ สวย อ๋อมีตัวข้างล่างอีก หรือผมควรจะจัดการข้างบนก่อนดีข้างบนก่อนก็ได้ครับนะ มีตรงไหนอีกนะตรงนู้นข้างบนอีก กี่ตัวสองตัวครับนะ เออ รอลงไปได้ครับนะ ผมตีตัวนี้นะ ผมรอตีนะครับ นี่ โลโคย สองตัวใช่ไหมอีกกี่ตัว อีกสองตัวครับนะ โอ้มีตรงนี้อีก เข้ามาเข้ามา โหเพียบเลย ต้องรู้ว่าผมจะไปตรงบันไดแต่ว่า ตรงบันไดน่าจะมีทางขึ้นอยู่บ้าง โอ้โหลงยากเลยครับคราวนี้ โอเค เออ โอเคมีเปล่าเหมือนจะไม่มีครับนะ อ๋อมี มีกี่ตัว เหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหม ผมต้องกินกินกินอาหารเยอะๆครับนั้นเดี๋ยวตาย หล่นลงมาก็เจ็บเอาเรื่องครับนะ เพราะมันค่อนข้างสูงเลยนะ เรียบร้อยไม่รอดแน่ๆ เรียบร้อยหึ เมื่อกี้ผมเกิดผมเกือบวาร์ปได้ โอเค อ๋อตรงนี้ไม่มีอะไรผมนึกก็มีอะไรนะแต่ผมเจอตัวเนี้ย หึ หายไปเลยเหรออ๋อตรงนี้โอเค เออ อือหือ งี้ผมต้องยิงแล้วครับนะ โอเค ใช่ผมต้องยิงแล้วครับนะเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ยิงน่าจะตกตกเฉพาะมันสูงอยู่นะ โอเค เอ๊ะผมกินอันนี้ก็ได้เนี่ย ใช่ผมกินอันนี้ก็ได้เนี่ย แต่ผมต้องขึ้นมาใหม่ <laughs> ผมลืมไปเลยใช่กินอันนั้นก็ได้ครับแต่ว่าผมจะต้องขึ้นมาใหม่ ผมได้สิบอันเลยแล้วก็โอเคนะครับนะ แต่ผมยังไม่ได้ยินเสียงกันเลย อืม ตรงไหนครับนะที่ที่เราสามารถไปได้โอเคตรงนั้น ตอนนี้คือผมพังพังมาแล้วครับนะ หึ ตรงไหนเอ่ยตรงนี้โอเค โอ้ตรงนี้ก็มีทางไปเนี่ย งั้นผมก็ล้อล้อไปทางนี้ด้วยครับนะ ใช่ นี่น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า ในการไป แถมผมจะได้บล็อกด้วยนะ อ๋อโอเคถ้าเกิดผมก๊อปโอเคได้ได้ ก็ โอเคนี่ก็มีประโยชน์อยู่ แล้ว ฮะตรงไหน อ๋อเห็นแล้ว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  แต่ผมตกมาผมเจ็บแน่เลยเนี่ย หึ อันนี้วุ่นวายมากครับนะ <laughs> ในการขึ้นไปนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า คนอื่นจะมีปัญหาอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ หรือว่าเขาใช้ประโยชน์จากพวกพวกนี้ในการพาขึ้นไปที่ต่างๆครับ หรือผมควรจะจัดการที่หลังดี จริงๆจัดการที่หลังก็โอเคเหมือนกันครับนะ อืม โอเค อ๋อ ตรงนี้นี่เอง โอเค งั้นผมรอให้มันยิงมันดีกว่า ผมค่อยลอยไปนะ ตีได้หรือเปล่า เหมือนจะตีได้นะครับนะ อืม โอเค ตรงนี้มีห้องอยู่ งั้นผมไปที่ห้องดีกว่า โอเค หายไปแล้ว หือ อือหือ ถ้าเกิดผมมีลูกธนูเยอะกว่านี้ น่าจะดีกว่านี้ครับนะ แต่ผมไม่ได้ ผมเตรียมมาน้อยเกิน ไม่ใช่น้อยเกินหรอก ผมมี infinity แล้ว แต่แค่ผม ผมลืมหยิบลูกธนูธรรมดามาครับนะ อือหือ หย่อนลูกธนูไป นี่น่าจะหมดแล้วครับนะ ไม่เข้า แต่ติดผิด <laughs> ไม่เสีย ไม่เสียลูกธนูแล้วครับนะ หรือเปล่า อ่า เปลืองโดยใช้เหตุครับ มันยิงไม่เข้านะ หมดแล้วด้วย ก็เหลือแค่ฝั่งนู้นครับนะ ใช่ เดี๋ยวเคลียร์ฝั่งนี้เสร็จปุ๊บก็เหลือแค่ฝั่งนู้นอย่างเดียวครับ ตอนนี้ยังได้ลูกธนูคืนอยู่ ตัวอื่นอยู่ไหนเอ่ย อยู่ข้างบนเหรอ อีกตัวอยู่ไหนครับ เถินพลอ๋อเห็นละ นี่ไง ไหนๆผมก็ได้ใช้คืนมาแล้วนะ เอ้ยได้ลูกธนูมา อ่ะโอเค ก็ดีก็ดีครับนะ ผมจะได้ปา ผมจะได้ไปตรงนู้นได้ อือหือ ลงปุ๊บบินต่อ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตัวข้าง เดี๋ยวตัวข้างนอกค่อยว่ากันดีกว่า เอ๊ะ ถ้าแบบนั้นผมจะขึ้นไปได้หรือเปล่า ไม่ได้ ผมต้องให้มันยิงเยอะๆเลยครับนะ นี่หรือว่าผมจะให้ ให้มันยิงเยอะแล้วผมขึ้นไปข้างบนแล้วผมค่อยนี่ดิ ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดผมลอยขึ้นไป ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปข้างบนโดยตรงเลย เอ๊ะ แต่ตรงนี้บันไดเยอะ ขึ้นทางนี้ดีกว่านะ เอ้ย ไม่ทัน ยิงหน่อย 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 สามอัน สามลูก โอเค สอง ไม่ใช่ สอง ไม่โดน อ่ะ งั้นผมจะให้ยิงเลยครับนะ โอเค ขึ้นไป หึ สองตัวเลยเหรอ อืม โอเค ไปแล้วครับ โอเคสวย ตอนนี้ผมก็ได้มาเยอะแล้วครับนะสิบสี่อันผมน่าจะเออ ผมน่าจะได้กล้องมาเยอะแล้วครับนะ ใช่ผมน่าจะได้กล้องเยอะพอสมควรครับ แล้วอะไรยิงผมเนี่ย อ๋อข้างๆโอเค เฮ้ย เกือบแล้วถ้าเกิดผมตกมาด้วยความสูงครับผมไม่แน่ใจว่าผมจะตายป่ะนะเอ้ยแต่ มันลอยมาตรงนี้ผมผมรอให้มันยิงขึ้นไปด้วย หรือยังไงดี ยิงมาก็ได้นะครับนะผมรู้ว่าผมควรจะไม่จัดการตัวนั้นนี่เพราะว่าอันตรายเกินไป อืม อ้าวสังงั้น อุ้ยโอเคถือว่าได้ถือว่าได้ ไปดีกว่า โอเค ถ้าผมได้ยินเสียงอีก เออ เมื่อกี้ผมไปทางไหนแล้วนะผมไปทางนี้ใช่ไหม อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมให้มันยิงดีกว่าโอเคดี เอ อ่ะผมลองไปทางนี้ดูครับเอ้ยทางนี้ยังไม่ไปอีกอะ สองตัว โอเค อ้าววับ อืมอยู่ข้างบนซะด้วย ยิงมายิงมายิงมา ตั้งโล่ดีกว่าครับนะเพื่อไม่ให้บอลพวกนี้โดน จริงๆมันตีได้หรือเปล่าเนี่ย ตีได้ดิอ้าว เปลืองเอ็นพอโดยใช้เหตุ ไม่ได้อะไรด้วยไม่ได้อะไรด้วย ตรงนี้ผมไปแล้วตรงนี้ก็ไปแล้วใช่ไหม เหลือแค่ข้างบนอย่างเดียวครับนะใช่เหลือแค่ข้างบนอย่างเดียวก็จบแล้วครับ หึเก่งอะไร อ๋อเห็นละ มีอะไรบ้างครับเพราะว่าผมได้ยินเสียงอ๋อเห็นละเอ้ยไม่ใช่ อืมผมน่าจะไปเนี่ยพอไป สวัสดี โอเคนี่น่าจะหมดแล้วครับนะ ใช่ใช่ใช่นี่น่าจะหมดแล้วครับนะ นี่ผมก็ได้อ่า นี่ผมก็ได้นี่มาแล้วครับ ได้อะไรนะ ดีได้มาสิบเก้าครับนะแต่ผมไม่มีไม้นะผมไม่สามารถอ่าครับครับกล้องได้ครับตอนนี้นะ ตอนนี้ผมก็น่าจะพอใจแล้วครับนะได้ลายชุดเกราะด้วยนะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมก็เหลือแค่กลับบ้านแล้วครับนะ ใช่โอเค เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราคงจะต้องไปอันนี้ครับนะไปลุยไปลุยไปหาปราสาทพิกลินครับนะเดี๋ยวหลังจากเดี๋ยวก่อนนั้นผมอาจจะเตรียมตัวไปครับอย่างเช่น ขุดทองเหรอเอ๊ะหายเพื่อทองเหรอ เอ๊ะจะว่าไปผมจะหาทองเยอะได้จากไหนครับนะผมไม่มีแบทแลนด์ แอปเปิลทองห้าห้าลูกนี่คือเป็นส่วนสุดที่ผม craft ได้นะครับ หรือผมจะเอายาฮิวเอ้ยเอายายา regen ไป ใช่หรือผมเอาเอายา regen ไป ยาฮิวหรือยา regen ดี เพราะว่าให้พวก piglin นี่คือตีอย่างแรงครับนะหรือผมควรจะรักษา safe safe ด้วยการใช้ธนูดี ก็ได้นะครับนะ ก็ได้นะจริงๆ โอเคเดี๋ยว อี พี หน้ากันครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปลุยนะครับแล้วก็ อาจจะได้ครับยา regen หรือไม่ก็ครับ ครับอะไรนะครับยาฮิวครับแบบครับนะแบบป่านะเพราะกินคงไม่ทันแล้วมั้ง เฮ้ยแต่ว่าลูกธนูเอ้ยเอ้ยใช่ แอร์ potion of เอ้ยผมจะทำลูกธนู homing นะครับนะเพราะเรามีเห็ดแล้วนะแล้วก็ อะไรกันแล้วก็อันนี้ครับใช่เพราะว่า piglin นี่มันจำได้ว่าอึดมากยิงทีเดียวยิงนัดเดียวไม่ตายครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ยา potion of harming น่าจะทีเดียวตายเลยหรือเปล่านะ ใช่ผมเอ้ยไม่ใช่ยาเออเป็นลูกธนูเคลือบยาเขานะ ใช่ผมคิดว่าอาจจะนัดเดียวตายก็ได้นะเพราะว่าลูกธนูก็แรงอยู่ครับนะบวกกับน้ำยาน้ำยา damage อีก ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะทำยา damage กันครับนะ แล้วก็ save ด้วยการใช้ลูกธนูครับเพราะว่าไม่งั้นคือโดนขวานจามหน้าทีสองทีก็ไปแล้วครับนะ ใช่ piglin นี่เยอะครับนะใช่ในปราสาท piglin เดี๋ยวเราจะมาตามหาปราสาท piglin กันนะครับนะ ใช่ ส่วนตอนนี้ก็ กลับไปดีกว่าไหมกลับไปดีกว่า ผมมาทางไหนนะ ทางโน้นเหรอเอ้ยหรือว่าเราจะฟาร์ม Ender Pearl ไปด้วย ก็ได้นะครับนะ โอเค ใช่เราฟาร์ม Ender Pearl ไปด้วยก็ได้ครับนะ ใช่ผมผมว่าฟาร์ม Ender Pearl ไปด้วยก็ได้ครับ ตอนนี้ก็ขอไหนๆก็อีกสักหน่อยกันครับนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้ากันครับเดี๋ยวเราจะต้องใช่ทำลูกธนูเคลือบยาจบแล้วก็พวกแอปเปิลทองก็คงจะต้อง craft อีกสักลูกครับเพราะว่า craft ได้นะ แล้วผมก็ต้องเตรียมการดีกว่านี้นิดนึง แล้วเตรียมอะไรกัน <laughs> เตรียมบล็อกเหรออุดเหรอขัง piglin เหรอหรือยังไง ก็นะครับ piglin ตีอย่างแรงครับเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วยครับ แถมอึดนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูครับว่าถ้าเกิดเราเคลือบยาไปไปลูกธนูยิงนัดเดียวจะตายหรือเปล่า โอเค นี่ผมฟาร์มฟาร์ม Ender Pearl ไปด้วยก็ได้จริงๆเพราะในนรกเราอาจจะได้ใช้